สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีหมักดินไว้ปลูกผักค่ะ จะหมักสัก2เดือนนะคะ ถ้าหมักครบ2เดือนเนี้ยก็จะเป็นดินที่ชั้นเลิศเลยนะคะ ปลูกผักอะไรก็จะงามมากๆเลยค่ะ ใบไม้ที่บ้านแม่มะลิซ้อนมีเยอะแยะมากมาย ก็จะนำใบไม้ไปหมักด้วย ทั้งต้นกล้วยทั้งใบไม้ เดี๋ยวต้นกล้วยเอาไว้วันหลังนะคะ วันนี้จะหมักใบไม้ก่อน ใช้ใบหม่อนกับใบ ผักชายาคะน้าเม็กซิโกค่ะ ใบผักบริเวณบ้านจะงามมากเลยนะคะ แตกยอดเร็วมาก แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาออกเร็วมาก ถ้าวันไหนฝนไม่ตก แม่มะลิซ้อนก็รดน้ำนะคะ ก็ทำให้ผักงาม ก็ ใช้ทั้งกิน ใช้ทั้งคลุมหน้ากระถาง ใช้ทั้งทำปุ๋ยหมักค่ะ ใบผักไม่ทิ้งเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบผักชายาคะน้าเม็กซิโก แล้วก็ใบหม่อน วันนี้จะหมักด้วย2ใบผักชนิดนี้นะคะ ดินร่วน1ส่วนค่ะ แม่มะลิซ้อนจะใช้ดินเก่าที่ตากแดดแล้วนะคะ แล้วก็แกลบ1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกได้นะคะ ไส้เดือนเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ไส้เดือนอยู่ในปุ๋ยหมักจะมาช่วยย่อยปุ๋ยหมักจากเศษอาหารค่ะ ขุยมะพร้าวที่ล้างน้ำแล้ว1ส่วนค่ะ นี่แม่มะลิซ้อนก็ล้างน้ำแล้วนะคะ ผึ่งจนแห้งแล้ว ใบไม้1ส่วนค่ะ ใบผักชายากับใบหม่อนก็ สับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อช่วยย่อยธาตุอาหารในดิน ก็ราดไปสักครึ่งขวดค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ดินที่ผสมแล้วจะเก็บไว้ในกระมังนี้ก็ได้ หรือว่าจะเก็บใส่ถุงก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะเก็บไว้ในกระมังนี้ละค่ะ ก็หมักไว้สัก2เดือนนะคะ ก็พร้อมใช้แล้ว แล้วเอาถุงปิดไว้ หาอะไรหนักๆทับไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้หมาแมวมาคุ้ยค่ะ เก็บดินที่ผสมแล้วไว้ในร่มค่ะ ไม่ให้ตากแดดตากฝน เดี๋ยวจะหมักดินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ากลางเดือนตุลาคมนี้ก็จะเริ่มเพาะเมล็ดผักฤดูหนาวแล้ว ก็จะมีดินไว้ใช้ตลอด พอถึงฤดูหนาวนะคะ ถ้าเราไม่หมักไว้ช่วงนี้ ถึงฤดูหนาวก็จะไม่มีดินมาใช้ปลูกผักนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไปซื้อดินถุงมาปลูก เราก็ต้อง มาปรุงมาหมักอยู่ดี ไม่เช่นนั้นผักก็จะไม่งามเท่าที่เราปรุงเองค่ะ นาขวัญหนูจะนอนตรงไหนก็ได้ รู้ไหมลูก ที่นอนหนูก็มี ที่นอนหนูก็ปูไว้ให้ ทำไมหนูไม่นอน ทำไมต้องมานอนที่หลังเท้ายายด้วยฮะ ตามนอนที่หลังเท้าแล้วก็ตามพันแข้งพันขา ยายก็จะล้มแล้วก็เหยียบหนูด้วย หนูนี่ ที่นอนมีหนูทำไมไม่ไปนอนเหรอลูก ไป ขึ้นไปนอนบนที่นอนหนูไป ที่นอนหนูอยู่บนบ้านน่ะ ยายจะทำงานลูก ยายนั่งพักหนูก็ตามมานอนบนหลังเท้ายายนี่แหละ กินไผ่แล้วขึ้นไปนอนบนบ้านนะลูก ไม่ต้องวิ่งตามยายนะ ยายจะทำงาน ยายก็จะสะดุดหนูล้มแล้วก็เหยียบหนูด้วยเนี่ย พันแข้งพันขาจังเลยลูก สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเล น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชนะคะ แล้วก็จะมีผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมายนะคะ อย่างเช่น ต้นมะตูมแขก ต้นผักหวานบ้าน หน่อกุ้ยช่าย ใบหูเสือ และอีกเยอะๆมากมายนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ